รับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผมเป็นแจ๊สตัวแรกนะครับผม คันนี้เอามาบิ้วใหม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็คือมาสภาพนี้นะครับผมรถเข้ามาสภาพนี้เลยนะครับผม นี่ประตูนะครับแผ่นกันน้ำไม่มีนะครับอันนี้เดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะล้างทำความสะอาดเอาพวกไอ้ดำๆพวกนี้ออกนะครับแล้วก็ใช้แผ่นแดมแผ่นหนา ติดตั้งเข้าไปนะครับผมแทนที่ แผ่นกันน้ำเดิมของโรงงานนะครับผมเพราะว่าลูกค้ามีแผนว่าจะไปทำเครื่องเสียงต่อนะครับเดี๋ยวเราจะแดมประตูไปเลยนะครับผม แล้วก็ภายในนะครับผม ภายใน เดี๋ยวเราจะจัดการคราบสกปรกพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการล้าง detail นะครับผมเก็บรายละเอียดทั้งหมด นะครับผมทำความสะอาดใหม่หมดนะครับพวกคอนโซลนะครับล้างทำความสะอาดลงน้ำยาลงแว็กให้ใหม่นะครับเงาวิ้งเหมือนป้ายแดงแน่นอน แล้วก็ด้านนอกนะครับผมด้านนอกก็จะมีชุดยางชุดใหญ่นะครับผมชุดยางขอบประตูชุดใหญ่ก็จะมียางรีดน้ำตัวนี้4เส้น นะครับผมยางกระดูกงูลดเสียง4เส้นคิ้วหลังคา1คู่ ยางฝาท้าย1บานนะครับผมยางปัดน้ำฝนนะครับผม แล้วก็ไล่มาด้านหลัง ด้านหลังก็จะแก้ปัญหาน้ำเข้านะครับเพราะว่ารถคันนี้มีปัญหาน้ำเข้าด้วยนะครับเราก็จะทำการแก้ไขจุดที่น้ำเข้าทั้งหมดนะครับด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นซีลยางนะครับรอยแตกตัวถังรอยรั่วรอยผุต่างๆเราจะแก้ไขหมดเลยนะครับ แล้วก็มาด้านนี้ด้านนี้หนักหน่อยนะครับ ด้านนี้ผุในกระจกบานเล็กนะครับอันนี้น้ำไหลลงมาเป็นน้ำตกเลย นะครับผมอันนี้ผุอันนี้เดี๋ยวเราจะยกกระจกบานเล็กออกนะครับผมแล้วก็แก้ไขรอยผุตรงนี้ แล้วก็ติดตั้งกระจกกลับเข้าไปใหม่นะครับผมแบบนี้ก็รับทำนะครับผมใครมีปัญหาแบบนี้นะครับ ไล่มานะครับด้านข้างนะครับผม ฝั่งนี้มีอะไรฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับด้านหน้านะครับผม ด้านหน้าคันนี้เราจะทำการยกกระจกออกนะครับเพื่อแก้ไขรอยผุใต้กระจกนะครับแล้วก็เปลี่ยนยางตัวนี้ใหม่นะครับผมนี่ยางกระจกตัวนี้อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ HONDA JAZZ คันนี้นะครับผมมีเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับลืมเลยนะครับก็คือนี่ อันนี้พิเศษเลย ล้างหลังคานะครับอันนี้ลูกค้าบอกให้ล้างหลังคาด้วย อันนี้ถ้าใครจะล้างก็ต้องเพิ่มงบประมาณนิดนึงนะครับผม ตัวนี้นะครับผมถ้าใครจะล้างแจ้งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราล้างให้นะครับถอมาล้างเนี่ยนะครับผมรับประกันว่าใหม่เหมือนป้ายแดงแน่นอนนะครับผมแต่ถ้าเกิดมันมีแบบนี้อาจจะไม่ออกนะครับอันนี้แจ้งลูกค้าก่อนนี่อันนี้เราเอาไม่ออกนะครับ ซึ่งมันเป็นหมึกมันซึมเข้าไปในเนื้อผ้าแล้วนะครับมันเอาไม่ออกนะครับแต่คราบสกปรกออกแน่นอนนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับใครมีปัญหาน้ำเข้านะครับช่วงนี้นะครับอยากจะแก้ไขปัญหาน้ำเข้านะครับผมก็แนะนำให้โทรเข้ามาสอบถามราคาถามรายละเอียดกันก่อนนะครับผมแล้วก็จองคิวเข้ามาทำนะครับผมแล้วก็ซักเบาะซักพรมนะครับต้องจองคิวเท่านั้นนะครับเราถึงจะทำให้ นะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมสวัสดีครับ